ข่าวด่วนครับทุกคน เอิ้นฮักนางเอกน้อย มุ่งสู่3ล้าน8แสนวิวครับ โอ้โห ตอนนี้นะครับ เรียกได้ว่าวิวเนี่ยขึ้นไม่หยุดไม่หย่อนเลยครับ หลังจากที่ FC แฟนคลับนะครับ รวมพลังตัวกันอีกครั้งครับ แล้วก็ดันยอดวิวให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ย มุ่งสู่ 4 ล้านวิวภายในวันนี้นะครับ เรียกได้ว่าตอนนี้อย่าเพิ่งท้อนะครับทุกคนเนาะต้องบอกว่าตอนนี้ก็คือแบบว่ามันกระจายเป็นวงกว้างมากยิ่งขึ้น ไม่ใช่แค่ FC แฟนคลับ หรือฐานเฟซ FC แฟนคลับน้องที่ช่วยกันดันที่ช่วยกันปั้นครับ ตอนนี้มีชาวต่างชาตินะครับออกมาตีแผ่เพลงของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ย โอ้โห เยอะมากๆ ตอนนี้ไม่รู้กี่ช่องถึงกี่ช่อง มีแต่นะครับ FC ต่างชาติเท่านั้นเลยนะที่มาออกมา reaction นะครับทุกคน แล้วก็มาเหมือนกับว่า เผยแพร่ดีกว่าเนาะ เผยแพร่วัฒนธรรมของประเทศไทยเนี่ยให้กับต่างชาติได้รู้ให้กับประเทศเขาได้รู้นะครับวิมก็มีโอกาสได้เข้าไปดูหลายๆช่อง น่ารักทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็แต่ละช่องนะก็คือชื่นชมอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับเขาบอกอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนสิ่งที่น่ายินดีไปกว่านั้นนะครับ นั่นก็คืออนอกจากที่ยอดวิวของน้องกำลังจะพุ่งทะยานขึ้น 4 ล้านวิวแล้วนะครับ ไม่พอแค่นั้นพ่อโจคือปลื้มใจหนักมากครับ ได้มาแชร์โพสต์นะครับที่เหล่าบรรดาชาวต่างชาติเนี่ยได้มีการเอาเพลงของน้องไป react นะครับทุกคนเนาะซึ่งมันเป็นเรื่องปกติมากๆเลยในการ react ของต่างชาตินะ ต้องบอกแบบนี้นะครับเนาะแต่คนไทยเนี่ยยังไม่ค่อยเปิดรับสักเท่าไหร่นัก หมายถึงว่าในการ react เนาะ อย่างบางทีเราเอาเพลงของอุ๋งอิ๋งใช่ไหมไปแปะข้างๆ เล็กๆ ใช่ไหมครับทุกคน คือถ้าเป็นเพลงที่มีลิขสิทธิ์นะครับ ของชาวต่างชาติเขาไม่ทำเขาแทบจะไม่ได้เขาแทบจะเขาทำอยู่แต่ว่าน้อยนะครับ แต่ทีเนี้ยพอเอิ้นฮักนางเอกน้อยไม่มีลิขสิทธิ์หรือว่า บอสโจยังไม่ได้เคลมใช่ไหมทุกคนเนาะยังไม่ได้ติดนะ ตอนนี้ก็ถือว่าต่างชาติ happy มาก แล้วก็พร้อมที่จะดันที่จะเชียร์เพลงน้องต่อนะครับ เหมือนกับว่าเขาก็แบบนะอึ้งกับกระแสของน้องเหมือนกันที่ไม่กี่ชั่วโมงติดในมาแรง มันก็เลยเป็น overdose นะครับทำให้ ชาวต่างชาติเนี่ยเห็นเปิดการมองเห็นมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ที่สำคัญครับบอสโจนะได้โพสต์ครับเมื่อล่าสุดเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่แล้วเนาะบอกว่า ต่างชาติจับตามองค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดเราอย่างมากหลังจากปล่อยเพลงอุ๋งอิ๋ง เอิ้นฮักนางเอกน้อยออกไป ฝรั่งนำไปร้องนำไป reaction เยอะฉะนั้นเพลงนี้ทำแบบซับภาษาคาราโอเกะเพื่อร้องรับในการรับฟังต่างชาติง่ายๆ ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอ้ายนะครับ ก็คือบอสโจเนี่ยก็จะทำเป็นซับให้นะ คือไม่แน่ใจว่าทำซับเฉพาะชื่อเพลงหรือว่าเป็นคาราโอเกะ น่าจะเป็นคาราโอเกะนะทุกคนแบบว่าแปลให้ด้วยเลย เป็นภาษาอังกฤษให้เลยนะครับเนาะทุกคนเพื่อที่หลายคนจะได้เอาไป reaction กัน อย่างเพลงบอสโจเนี่ยที่กำลังจะปล่อยเนาะยืนหนึ่งแมนเขาเนี่ย ที่จะปล่อยในช่องของ สาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดเนี่ยวิมองว่า ต่างชาตินำไปอีกแน่นอน ถ้าเพลงนี้กระแสแรงกระแสดีทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่กับ FC แฟนคลับแล้วละครับสำหรับเพลงนี้นะครับแล้วก็ต้องบอกได้ว่าตอนนี้บอสโจก็พิมพ์ซับมาแล้วเนาะให้ต่างชาติเนาะหมายถึงว่าอ่ะใช้เพลงหลายๆเพลงเนี่ยไป reaction กันได้เลยนะครับ นะ อ๋อตอนนี้นะครับบอสโจก็คือเอาเป็นเพลงเอาเป็นเนื้อเพลง นะครับของยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาเมาแม่นอ้ายเนี่ย เป็นภาษาอังกฤษก็คือใส่ซับภาษาอังกฤษให้ นะครับทุกคนนะดีมากนะครับบอสโจดีมากจริงๆเราน่าจะทำตั้งแต่เอิ้นฮักนางเอกน้อยแล้วเราเสียดายแอบเสียดายนิดนึงแต่ไม่เป็นไรครับเราจะได้เห็น ความพยายามของชาวต่างชาติที่เขา เอาเครื่องแกะเสียงนะมาแกะบางคนก็คือเอาเครื่องแกะเสียงเนาะมาแกะว่าอุ๋งอิงร้องว่าอะไรแปลว่าอะไรฉันจะได้แบบสื่อสารถูกอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนเนาะนะปังมากจริง นะฉุดไม่ไหวแล้วแล้วก็ตอนนี้ยังกำลังทะยานสู่4,700,000แล้วก็กำลังมุ่งสู่4 ล้าน 8 ไอ้3,800,000นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูสดๆเนาะตอนนี้อุ้มอิมก็คือ อยู่กับเพลงน้องแบบเยอะมากๆนี่ไปแล้วครับ3,700,000แล้วตอนนี้นะครับทุกคนปังมาก นะครับนะอ่ะไปต่อเรื่อยๆครับวันนี้เนาะทุกคนบอกว่าเออวันนี้ลูกสาวต้องยืนหนึ่งแล้วก็ครองไปแบบ หลายๆสัปดาห์เลยนะครับทุกคนแล้วก็ดีใจกับสปอนเซอร์ด้วยเนาะที่สปอนเซอร์เนี่ยโอ้โหขึ้นโลโก้มาเป็นกังนัมคลินิกครับทุกคนคุ้มไหมล่ะทุกคน คุ้มมาก กังนัมคลินิกคือ happy ปลื้มเลยแหละ นะครับทุกคนเดี๋ยวมิมจะมาทำคลิปต่อไปอยู่เกี่ยวกับกังนัมคลินิกที่จ้างน้องแล้วก็บอสโจเป็นพรีเซนเตอร์ นะกังนัมคลินิกปลื้มแน่นอนนะครับหลังจากเพลงสาวน้อยลำเพลินอาจจะค่ายสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดเนี่ยได้มีการ ปล่อยออกมาภายในไม่กี่ชั่วโมงติดในมาแรงสิ่งที่ทุกคนเห็นนั่นก็คือโลโก้ของ กังนัมคลินิกใช่ไหมกังนัมคลินิกเนาะที่ตอนนี้กำลังกลายเป็นกระแสเลยเชื่อว่าหลายคนเนี่ยจะไปทำสวยทำหล่อกันก็ต้องเข้ากังนัมคลินิกแล้วนะ ใช่ไหมทุกคนเนาะเพราะว่าเขามาสนับสนุนอุ๋งอิงมาสนับสนุนบอสโจ สนับสนุนวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะแล้วก็คิดว่านะครับเพลงนี้ไปต่อได้เรื่อยๆคิดว่าเร็วๆนี้แหละ10ล้านมาแน่10ล้านมาแน่ถ้าจะไหลไปแบบนี้ถ้าชาวต่างชาติจะมา react แบบนี้นะครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพอวิวแบบโหมันเป็นกระแสแล้วแบบมันไหลเรื่อยๆเนี่ยนะครับทุกคนมันทำให้ไม่ใช่แค่ FC ของน้องที่มาช่วยดันช่วยแชร์ ตอนนี้ก็คือกลายเป็นว่าชาวต่างชาติก็ช่วยดันด้วยเนาะ ชาวต่างชาติก็ช่วยดันด้วยช่วยแชร์ด้วยครับทุกคนนะเป็นไวรัลเป็นกระแสมากๆนะครับทุกคนเป็นกระแสมากๆในตอนนี้นะครับดีใจกับทางด้านผู้บริหารนะครับดีใจกับทางด้านบอสโจ ดีใจกับอุ๋งอิ๋งด้วย นะครับซึ่งคิดว่าน้องได้ดูแบบชาวต่างชาติแบบ ได้มีการมา react เพลงตัวเองเนาะยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เลย นะครับยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เลยสำหรับลูกสาวของเราเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็ต้องบอกได้ว่า คือ อุ้มอิมจะพูดคำไหนดีนอกจากคำว่ามันเกินเนาะมันเกินคำว่าดวงแล้วอะ มันเกินคำว่า FC ผลักดันแล้วอะ ตอนนี้มันคือทุกคนทั่วโลกมาผลักดันน้องอะมี FC ทั่วโลกด้วยที่มาช่วยเชียร์ช่วยชม เพลงของน้องนะครับเอิ้นฮักนางเอกน้อยทั้งนี้ทั้งนั้นเลยขาดไม่ได้เนาะอุ๋งอิงไม่ลืมเลยพระคุณของ FC แฟนคลับที่ช่วยผลักดันเนาะให้กับเพลงน้องแบบโอ้โห1วัน2ล้านวิวขนาดนั้นนะแล้วทุบสถิติในมาแรงภายในไม่กี่ชั่วโมงอ่ะอุ๋งอิงรัก FC มากนะเราได้เห็นจากแววตาน้องเราเห็นจาก สิ่งที่น้องดำเนินในแต่ละวันเนาะเรารู้เลยว่าน้องทำเพื่อ FC แฟนคลับจริงๆไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงการฝึกร้องฝึกรำพัฒนาตัวเองอยู่เสมอเพื่อแฟนคลับ FC จะได้ไม่ผิดหวังนะครับทุกคน นะไม่ผิดหวังจริงๆสำหรับเด็กผู้หญิงคนนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้อ่ะวิวไปต่อครับทุกคนดูคลิปอุ้มอิ่มจบแล้วไปต่อไปดูเอิ้นฮักนางเอกน้อยต่อนะครับนะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปอุ้มอิ่มด้วยก็จะพยายามปลุกกระแสเรื่อยๆนะ ปลุกกระแสให้คนแตกตื่นนะครับแล้วก็ไปปั่นยอดวิวน้องต่อนะสำหรับช่องอิ่มไม่มีอะไรวันนี้ก็คือเอิ้นฮักนางเอกน้อยทั้งวันเลยขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามอิ่มข่าวกระแสนะขอบคุณมากๆรักทุกคนนะครับ